ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมยังคงรีวิวพระเครื่องที่มีคุณค่างดงามและเข้มขลังให้ FC ได้รับชมและรับฟังความงดงามและบารมีขององค์เกจิ องค์บุรพาจารย์สายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระ นั่นคือองค์หลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ วัดป่ากุงประชาวนารามอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งด้านหน้าพระนะครับผงพิมพ์สี่เหลี่ยมองค์นี้ ประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่ศรีมหาวีโรนั่งขัดสมาธิภายในซุ้มนะครับ ตามที่ FC เห็นนะครับ ด้านล่างตรงฐานหรืออาสนะท่านจะเรียกข้อความหลวงปู่ศรีมหาวีโรนะครับ พระผงสีขาวนี้ผ่านประสบการณ์นะครับ แต่ยังสวยเข้มขลังมากๆ พลิกไปให้ชมด้านหลังมียันปรากฏอยู่นะครับ ทั้งยันด้านบนเป็นยันใหญ่และด้านล่างสองแถวอักขระยันนะครับ เจ้าข้อความอยู่เย็นเป็นสุขวัดป่ากุงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด งดงามคมชัดเข้มขลังและพระเครื่ององค์หลวงปู่ศรีมหาวีโรนั้นได้รับความนิยมมากๆนะครับ เนื่องจากองค์ท่านเป็นพระผู้มีปฏิปทาเป็นเลิศนะครับ และเป็นหนึ่งในนะครับพระกรรมฐานสายองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ